ราคาข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ล่าสุดประจำวันที่ ยี่สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ขอบคุณข้อมูลจากกรมการค้าภายในค่ะ ไปรับชมรับฟังกันเลย ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ราคาในประเทศจังหวัดเพชรบูรณ์ผู้ค้าท้องถิ่น ข้าวโพดเมล็ดความชื้นไม่เกิน สามสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่ แปด บาทถึง แปด บาท ยี่สิบ สตางค์ต่อกิโลกรัม ข้าวโพดเมล็ดความชื้นไม่เกิน สิบสี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่ สิบเอ็ด บาทถึง สิบเอ็ด บาท ยี่สิบ สตางค์ต่อกิโลกรัม ราคาโรงงานอาหารสัตว์ความชื้น สิบสี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่ สิบเอ็ด บาท แปดสิบสาม สตางค์ถึง สิบเอ็ด บาท แปดสิบห้า สตางค์ต่อกิโลกรัม ราคาส่งออก เอฟ โอ บี เป็นกิโลกรัมราคาปรับขึ้นมาอยู่ที่ สิบสอง บาท เจ็ด สตางค์ต่อกิโลกรัม เป็นตันราคาปรับขึ้นมาเช่นกันนะอยู่ที่ สามร้อยยี่สิบสาม ยู เอส ดอลลาร์ต่อตัน ถัดมาเรามาเช็คในส่วนของราคาขายล่วงหน้าตลาดชิคาโก เป็นกิโลกรัมราคาปรับขึ้นมาอยู่ที่ สิบ บาท สิบสอง สตางค์ต่อกิโลกรัม เป็นตันราคาปรับขึ้นมาอยู่ที่ สองร้อยเจ็ดสิบจุดเก้าสาม ยู เอส ดอลลาร์ต่อตัน เป็นบูชเซลราคาปรับขึ้นมาอยู่ที่ หกร้อยแปดสิบแปดจุดสองศูนย์ เซนต์ต่อบูชเซลค่ะ หมายเหตุราคาโรงงานอาหารสัตว์รับซื้อเป็นราคากรุงเทพและปริมณฑล หากไม่ได้รับความเป็นธรรมจากการขายโทรแจ้งสายด่วน หนึ่งห้าหกเก้า กรมการค้าภายในได้เลย โชคดีร่ำรวยทุกท่าน ไปแล้วจ้ะ บ๊ายบาย